ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้มาตามแนวทางของเซียนน้อยรามอินทราเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากตอนพี่น้อง FC งวดที่แล้วก็เข้า07 เต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้แอดก็มาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ก่อนจะเข้าไปพูดคุยกับเซียนน้อยรามอินทราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เสียเวลาไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลย
ไปไปอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเส้นน้อยรามอินทรา
อ่า
ค่
ครับ
เซียนน้อยรามอินทรานะครับเมื่อนี้ก็มาตามตัวเลขให้
ะ
FC FC ถามหาหลายอ่าหมู่บ้านเซียนน้อยก็ไปหาน้องพุ่มคือว่าเป็นญาติกับน้องพุ่มบ่
เป็นบ้านอยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะเป็นญาติกันนั่นล่ะบ้านเพิ่นก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ใกล้ๆนี่
นี่บ่
อยู่นี่ล่ะใกล้ๆนี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากให้เลขแล้วเนี่ย อย่าลืมผ้ายางไปเบิ่งฟังพุ่นเด้อ
สิพาไปเบิ่งอยู่ให้อันเลขอันนี้แล้วก่อนถ่ายคลิปนี้แล้วก็สิพากันสิพาข้ามไปอยู่
อืมเอ้า เอาแล้ววันนี้มื้อนี้บ่ไปหาน้องพุ่มบ่น้องพุ่มก็ว่าอยู่บ้านดุงบ่เดี๋ยวนี้คือมาบ้าน
น้องภูมิอยู่บ้านดุงมื้อนี้น้องภูมิบ่ได้มาบ้าน
บ่ไปหาเพิ่นบ่มื้อนี้
ว่าสิไปอยู่ไทยอันนี้แล้วนี่ล่ะ
โอ้ให้เลขแล้วก็สิไปหาเพิ่น
ให้เลขแล้วนี่ สิไปหาเพิ่น
ได้โทรหาบ่ว่าไอ้ผู้ถือเลขหลายๆน่ะเพิ่นท่านได้มาหยิบลอตเตอรี่ไปมื้อใด
เอาได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิมาหยิบมื้อนี้เดะล่ะ ผู้เพิ่นถูกเป็นแสนเป็นล้าน
บ่เอาแล้วพอดีตัวซั่นพอดีตัวมื้อนี้เข้าไปหาก็จะได้ตัวเลขก็พอดีตัวซั่น
พอดีกันเลยเฮ็ดอันนี้แล้วก็ไปพร้อมกันเลย
อืมบ่ไป เดี๋ยวผมสิได้ไปถ่ายทางอื่นซะก่อนแต่ว่า เดี๋ยวจั่งใดผมสิโทรถามเซียนน้อยเนาะ
ได้ได้
เออเซียนน้อย รามอินทราเอ้าคือว่าเซียนน้อยพารวยซั่นตกลงจั่งใด
เสีย เซียนเซียนน้อยพารวยก็แม่นเซียนน้อยรามอินทราก็แม่น
อืม
ฉายาฉายาเส้นน้อยรามอินทราน่ะ
ฉายา
อืมนั่งอยู่ข้างนี่คือว่ามาจากเมืองนนท์ซั่นน่ะ
มา มาจากเมืองนนท์ล่ะ อันนี้เพิ่นก็มีช่องคือกัน
บ่
ช่องอิหยังบอกเพิ่นแหน่
อ๋อ รวยบ่เลิกจ้า รวยไม่เลิก
ช่องรวยบ่เลิก
แม่นจ้ะ
มันคือหน้าตาคุ้นๆคือจังเมียสอเมืองนนท์แท้หึฮะแม่นบ่เซียนคำนวณสอเมืองนนท์แม่นบ่หึ
โอ้คือสีแมน
หน้าตา
สีแมนอยู่ดอก
หน้าตาคุ้นๆเออเนี่ยฉายาเลขวิ่งหนึ่งเดียวไม่เคยพลาดเลยเนี่ยสอเมืองนนท์
โอ้
อ่าเซียนคำนวณสอเมืองนนท์น่ะเคยเบิ่งเที่ยบ่
ที่บ้านอยู่ข้างกองสลากกันบ่
เออนั่นล่ะ
อืม
สอเมืองนนท์น่ะที่ได้เลขลับวงในมาดีๆน่ะงวดบางหนึงก็ให้แล่นเข้าทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดตัว
โอ้
อ่านี่เด้แต่เพิ่นปลอมตัวมาหึงใดก็บ่จักบุ เอาเอาจังไดเว้าหลายใหญ่ห้างเดี๋ยวจังไดสิสัมภาษณ์อยู่ดอกว่าผัวเราได้เลขไปเนาะ
งวดที่แล้วก็ของเซียนน้อย รามอินทราเข่าศูนย์เจ็ด
อืมเอานี่ก็เข้าศูนย์เจ็ด
เข้าศูนย์เจ็ด
ทั้งสองเมืองนนท์นี่ก็เข้าศูนย์เจ็ดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีเอ็นเอไม่เบิ่งก่อน
บ่
ดีเอ็นเอพร้อม
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวพอดีละก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกที่มาตามเลขลงภูมิฮอดบ้านฮอดซองนี่ก็คือข้อเลขวันต่อไปเออเดี๋ยวถ้า DNA จักหน่อย เดี๋ยววันนี้เที่ยงหน่อยก็วางโครงการเลยนะครับ จัดการเลย อืมว่ามีตัวใดเนี่ย
มาสิจัดการไว้ก่อน
แล้วแล้วอย่าลืมพาไปเบิ่งเฮือนน้องภูมิเด้ออืมอ่ะอันนี้ก็ได้
เอาอันนี้คือของเก่านี่
ใช่ล่ะ
อืม
โอ้นี่ของเก่าเอาศูนย์เจ็ดเลยตัวนี้แหม่โอ้อันนี้ของเก่าเด้อพ่อพี่น้องเด้องวดวังหนึ่งงวดวังหนึ่ง
อันนี้ของเก่า
ของเก่างวดวังหนึ่งเข้าศูนย์เจ็ดเต็มเต็มๆอืม
เน้นให้นี่สี่ตูงวดที่แล้วเนาะ มันก็ออกตัวนี้
อืม
วันนี้ก็ได้มาแล้วนี่มีศูนย์กับมีหานี่วิ่งนี่บัดนี้ก็สิมีหลักหน่วยพร้อมหลักหน่วยนี่ก็สิเอาให้
งวดนี้นะ
งวดนี้แหละ
งวดนี้จับคู่ไปฮะนี่
จับคู่นี่กำลังจับคู่ให้นี่
เดี๋ยวสิปิ้นให้เบิ่งอยู่เด้อครับ FC เด้อเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนแล้วช่วงกันสิปิ้นให้มันตีทางอยู่ลังคนตีลังกาบ่นี่ ตีลังกาเบิ่งบ่นี่
เอาคือบ่สุดว่ะศูนย์ห้าเอาคือเอาดูแต่ว่ามันสิออกตัวนี้บ่บัดนี้
เที่ยวออกแต่07เดี๋ยวมันสิมีตัวตัดหลายอยู่เด้อคันเป็นสิ
หั่นละมันสิเหลือน้อยเลยล่ะงวดนี้
ห้าแล้วก็ศูนย์สี่บ่
อืม
แม่นศูนย์สี่ศูนย์แปด
08เออ08เข้าตากรรมการแล้ว 08
ศูนย์แปดวันนี้ก็สิมีห้าเจ็ดมันต่อจอกันเด้อนี่มันบ่แม่นเลขหกเด้อค่อยเฮ็ดเอาใหม่ห้าห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
วันมันนึงเข้าตัวเน้นจ้อยตัวนี้เนาะ
อืมมันนี่แน่นตัวใดไป
จะมันเขียนบ่งามเว้ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่งามก็บ่เป็นหยังดอก
บ่งามเป็นหยังเดี๋ยวสิลอกอยู่เดี๋ยวสิลอกเอาอยู่
อืม
เดี๋ยวสิลอกแล้วสิสรุปให้ FC อยู่
แต่
เอาหันมาบัดนี้
เดี๋ยวเด้องวด
อ่าเดี๋ยวเอาปากกาแดงวงไว้ได้ไหมหั่น
นี่ นี่ละสิเน้น
ปากกาแดงวงน้ำเนี่ย
เน้นให้พร้อมเรียบร้อยเลย
งวดนี้นะ
งวดนี้
ห่วยคือแน่นอนแต่ว่า
นี่เด้อคันมาศูนย์สิ
บ่
เอาหันมาบัดนี้หัน
ตัวนี้เลย แล้วก็ถ้ามาหานี่
ให้เน้นให้สี่หางคือเก่า
นี่ละเอา
เนาะเปลี่ยนมาบัดเปลี่ยนมาเออนี่แหละเอายับยับยับจังน้อยได้บ่อันนี้
อันนี้เอาออกซะเพิ่นสิงง
อืมอืม อืมอันนี้เอาออกซะบัดนี้อันนี้อันนี้เลขไม่เอาแต่เลขซุ้มไม่นี่นะไป
เออเอาออกเพิ่นสิงง
อืมอืมอืมตั้งเออนั่นน่ะได้อยู่เออหุบขาเขาจักหน่อยบัดโอ้
น้องภูมิก็ได้
ยังว่าห่วย
อ๋อได้ยินว่าเพิ่นนั่นได้แล้วล่ะสิพาไปเบิ่งดอกจักหน่อยนี่
อืมเอาเปลี่ยนไดบาทนี่เลขอะไร เลขเซียนน้อย รามอินทราหรือเซียนน้อยพารวยนะครับอ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าในส่วนเลขวิ่งของเพื่อนนี่ก็คือ วิ่งศูนย์กับวิ่งห้าตัวไหนเป็นตัวเด่นนี่ศูนย์กับห้านี่
เด่นทั้งสอง
บ่แล้วมันเด่นนำกันล่ะ เด่นทั้งสองเลย
โอ้ทั้งศูนย์ทั้งห้าเด่นมา
ทั้งศูนย์ทั้งหาเลย
จับคู่เนาะจับคู่มีศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่ห่วยคือว่ามีวีแววเลขน้องพุ่มปะกับศูนย์ห้าเนาะแม่นปะ
ศูนย์หานี่
เออศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์แปดแล้วก็ห้าเจ็ดห้าห้าห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดอืมเน้นไปที่ศูนย์สี่กับศูนย์แปดกับห้าหนึ่งกับห้าเจ็ดเน้นให้สี่หางคือเก่าคืองวดวันหนึ่งหันว่าวันหนึ่งสี่หางแตกเลย แต่ว่าในส่วนตัวเลขเสี้ยนหน่อยนี่ก็ให้ระวังเลขวิ่งให้ดี เลขวิ่งนี่สองตัวมาตัวสองตัวมาตัวสองตัวมาสองตัว เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่นี่แม่นแล้วนี่อันนี้ก็ได้ มีความมั่นใจว่างวดนี้บัดนี้
มีความมั่นใจ มั่นใจอยู่งวดนี้
งวดนี้มั่นใจเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษเลย
อืม
มั่นใจตัวใด
มั่นใจดี
มั่นใจตัวใด
อ๋อ มั่นใจศูนย์แปด
โอ้มันใจศูนย์แปดโอ้
ศูนย์แปด
เข่าทางศูนย์แปดระวังหนึ่งแลนหนึ่งน่ะแลนลงมาใส่แปดเด้อ มันอยู่ตรง
นั่นละ
มันอยู่เทิงกันนี่กับศูนย์หนึ่งกับศูนย์แปด
ตรงกันนี่ติ
อ่าหนึ่งแลนมาใส่แปดแต่ว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้สู้ตัวแล้ววะว่าพื้นเลขก็ได้ อืมเอา
นี่ละ
บุญน้ำโชคเป็นไหนมีแนวถามเซียนหน่อยล่ามมินท่าบ่เซียนน้อยพารวย
ขอยืมเงินเซียนหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเลขออกงวดนี้ค่อยเอานี่บ่ยากนี่แหละเรื่องเงิน เลขออกถูกนี่ได้เลย
สิไปซื้อเลขกันนะ
อืม
สิไปซื้อเลขที่เซียนหน่อยเขียนให้นี่
อืม
ตอนนี้มันก็บ่ทันได้แหล้ว
อ่า
ถ้าฟังเลขก่อนตั่ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์เซียนน้อยแล้วก็สิขออนุญาตสัมภาษณ์ทั้งเซียนเมืองนนท์เพิ่น
ครับ
อ่า แต่ว่าบ่แม่นเลขเพิ่นดอกเป็นเลขผัวเพิ่นเลขผัวเพิ่นก็สิเป็นเขาเจ้าก็สิบ่ถามกันก่อนบ่เนาะอ่าเดี๋ยวค่อยไปติดตามเลขน้องพุ่มกับเพิ่นอ่าคันผู้ใดอยากรู้ตัวเลขแนวทางในส่วนของน้องพุ่มก็นี่ละทั้งสองช่องทางเพิ่นนี่ละเพิ่นไปฮอดก่อนเพิ่นก็สิบ่ทายก่อนบ่คือจังใด
อืม
เดี๋ยวแต่ว่าเฮาสิได้ไปเฮ็ดธุระซะก่อนค่อยสิค่อยสิไปตามอาจจะเป็นช่วงเย็นๆหรือที่อาจเป็นมื้ออื่นจังซี่นะครับ มีช่องไหนแหน่ก็บอกเพิ่นแหน่คันเที่ยเพิ่นอยากติดตาม
โอ้ย มีช่องอันน้อยพารวยเด้อ
เซียนน้อยพารวย
เซียนน้อยพารวยหรือว่า เซียนน้อยรามอินทรา
เอออันเดียวกัน
สองอย่างนี่ล่ะ
โอ้แล้วก็
ฝากติดตามแน่
มีคู่หูมานำกัน
รวยไม่เลิกค่ะ
ช่องรวยไม่เลิกนำ
เออช่องรวยไม่เลิก
อ๋อเอาเอา
อืม แล้วฝากติดตาม
รวย
ฝากกดไลค์กดแชร์
อืม
คันเขามาเบิ่งแล้วนะวะ
อืมเอาเดี๋ยวจังไหนบัดนี้ก็สิขอแนวทาง ในส่วนของตัวเลขของทั้งสอเมืองนนท์จังหน่อยเนาะเออว่ามีเลขใดเอามาฝากตอน FC เนี่ยเอออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอบคุณเช่นหน่อยหลายๆสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจังไหนก็ค่อยติดตามกันไป ในส่วนตัวเลขของน้องพุ่มที่เซียนหน่อยกำลังสิเดินทางไปหาอีกรอบหนึงอ่าเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับผมขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ค่ะ